สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมอพาร์ตเมนต์ 5 ชั้น เพชรเกษม 42 ห้องสวยสไตล์คอนโดผู้เช่าเต็ม ที่ตั้ง ถนนเพชรเกษม 42 แขวงบางจาก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร รายละเอียด ขนาดพื้นที่ 61.2 ตารางวา อาคาร 5 ชั้น 19 ห้อง ชั้น 2 และ 3 เป็นห้องพร้อมอยู่มีเฟอร์นิเจอร์ ตู้เย็น ไมโครเวฟ ทีวี จานชามครบ ราคา 5,000-6,000 บาทต่อเดือน ชั้น 4-5 เป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีตู้เย็น ไมโครเวฟ ทีวี ราคา 4,200-4,400 บาทต่อเดือน ห้องขนาดใหญ่สไตล์คอนโด พื้นที่ 32 ตารางเมตร ปลูกสร้างมา 6 ปี สภาพยังดี ปัจจุบันผู้เช่าเต็มตลอด มีที่จอดจักรยานยนต์และรถยนต์ ผู้เช่าคือนักศึกษาม.สยามและพนักงานออฟฟิศ ห้องเช่าชั้น 1 สามารถทำร้านคาเฟ่ได้ ดาดฟ้าทำหลังคาปกคลุม สามารถทำเป็นฟิตเนสได้ สถานที่ใกล้เคียง BTS และ MRT บางหว้า MRT เพชรเกษม 48 ซีคอนบางแค เดอะมอลล์บางแค โรงพยาบาลพญาไท 3 นัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาติดต่อคุณแม็ก 0909797747 หรือคุณฤทธิ์ 0942878264 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor